สวัสดีครับแฟนคลับ CryptoZyo ท่านนะครับ วันนี้จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ทำเอาไว้เป็นเหมือนกับปักหมุดเอาไว้ละกันนะครับ อาจจะไม่มีคนดูหรอกผมอยากจะทำนะเกี่ยวกับข่าวแล้วก็กราฟหุ้นฮั่งเส็งนะครับ HSI index นะครับ จะทำให้บ่อยที่สุดละกันนะครับวันที่วันนี้วันที่สิบเก้าเนาะสิบเก้าเดือนสิบสองนะครับ ฮั่งเส็งวันนี้ติดลบนะครับเดี๋ยวนะติดลบนี่ครับ ติดลบอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดหก จุดเลยนะครับ ก็ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนะเหมือนเยอะนะครับ แต่ดูกราฟให้ดีนะครับท่านี้ครับ อยู่ในกรอบครับ อยู่ในกรอบเพราะว่าดัชนีเขาหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นจุดแล้วครับนะบ้านเราเพียงแค่เท่าไหร่นะ พันห้าพันหก เองครับ ของเขาหลักหมื่นนะครับ สิบเท่าของบ้านเรานะฮะเนี่ย ดัชนียังคงแกว่งในกรอบแคบๆนะครับ แต่ถึงกระนั้นนะฮะ หุ้นหลายตัวครับลงแรงมากเลยนะ อย่างเช่นหุ้นเกี่ยวกับ Health Information นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผิงอันนะ ผิงอัน Alibaba Health Information เนี่ย ลงหนักมากครับ ลงหนักมากเลย แต่ถ้าดูกราฟไปดีมันก็ยังคงเป็นอะไรที่ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ เพียงแต่ลงโหดเกิน หกเกิน หกเกินนะ ผมก็มีอยู่หมด มีอยู่อันนี้มีอยู่นิดหน่อยครับ ก็ลบ หกเปอร์เซ็นต์ ครับ ลบ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ลงหนักเหมือนกันนะ <laughs> ยังไม่ได้ขายเลยนะฮะอีกตัวหนึ่งครับ เป็น Healthcare เอ่อ Alibaba Health Information ครับ ก็ลงหนักเช่นกัน แต่ว่าตัวเนี้ยผมกำไรนะ เพราะผมซื้อในโซน โซนนี้ฮะ โซนนี้เลย แล้วก็เคยได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แต่ตอนนี้ลงมาเหลืออยู่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมก็มีซื้อ ซื้อ ซื้อเพิ่มโซนนี้อยู่เหมือนกันนะ ตัวอื่นที่ดังๆก็จะมีเอ่อ เอ่อ เอส เอ็ม ไอ ครับ Semiconductor ของจีนนะฮะ ก็เป็นไง ยังคงอยู่ใน sideway ครับ ดันขึ้นมาย่อลงมานะ ก็ยังคงไว้ใจไม่ได้อยู่เหมือนเดิมนะ ผมกำไรเล็กน้อยครับ กำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ อะไรอีก เสี่ยวมี่ครับ เสี่ยวมี่หุ้นขวัญใจผมนะครับ เป็นยังไงเอ่ย เสี่ยวมี่ ยังคงย่อลงมาครับ ก็ดูดูแล้วก็ย่อตามดัชนีนะ ยังคงไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ยังลงแรงไม่หนักเท่ากับ Alibaba Information เมื่อกี้เนาะนะฮะ เอ่อ Tencent เป็นไง Tencent Tencent เนี่ย โอ้ครับ ยืนได้แข็งแรงเหมือนดัชนีเลยครับ ผมบวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยืนดีมากนะ ตัวเนี้ยยืนดีมากเลย ยังคงได้กำไรอย่างงดงามนะฮะ ตัวนี้นะ เอ่อ เจ ดี ดอท คอม ล่ะเป็นไง เจ ดี ดอท คอม ก็ยืนเหมือนดัชนีครับ หุ้นใหญ่นะ สังเกตหุ้นใหญ่ๆนี่ จะยืนในระดับเดียวกับดัชนีคือไม่ไม่ลงหนักมากนะครับ ดูหุ้นเกี่ยวกับรถยนต์บ้างไหมเป็นยังไง รถยนต์ก็ต้องตัวนี้ฮะ <coughs> บี วาย ดี นะฮะ บี วาย ดี ก็ ออกทรงเดียวกับดัชนีครับนะไม่ลงหนักมากแต่ก็ หนักกว่านิดหน่อยครับหนักกว่านิดหน่อยแล้วกันไม่หนักมากนะครับ มี ตัว ดูเหมยตวนไหมครับเหมยตวน เหมยตวนนี่ เหมือนดัชนีครับเหมือนดัชนีไม่มีอะไรที่มันผิดเพี้ยน นิโอเป็นไง นิโอนี่ลงหนักเลยครับโอ้โหลงมาถึงระดับ วัดใจแล้วครับว่าจะยังไงนะโซนเนี้ย จริงๆตรงนี้มันเป็นเหมือนกับ double bottom เนาะ เนี่ย double bottom เลยแต่ว่ามัน มันลงสวนมาหนักก็ต้องยอมครับผมลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยโอ้ต้อง ต้องมีมาตรการอะไรนะฮะ อะไรอีกก็น่าจะมีเท่านี้เนาะหุ้นที่มันเป็น ชื่อดังๆนะครับ <coughs> ผมเองตอนนี้ก็ยังคงมีกำไรอยู่นะ profit อยู่ น่าจะประมาณสักเดี๋ยวดูนิดนึง profit ผมอยู่ประมาณนี่ฮะ หนึ่งเดือนนะหนึ่งเดือนผม ยังบวกอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมหนึ่งเดือน หนึ่งวีคนี้ลดลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ <laughs> ลบแปดสิบเอ็ดเหรียญ หนึ่งเดือนบวกเจ็ดสิบเหรียญครับสามเดือนนี่ บวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็นะฮะ ถือว่าเป็นความผันผวนนำดัชนีครับผมยังไม่รู้สึกกังวลอะไรกับ ดัชนีฮั่งเส็งว่ามันอะไรอย่างเงี้ยก็ ถือว่าปกติครับสำหรับผมนะปกติเลย ดูต่อไปครับเดี๋ยวจะพยายามอัปเดตกราฟต่างๆนานาแล้วก็ ความเคลื่อนไหวของฮั่งเส็งแล้วกันนะจะได้ทำเป็นเหมือนกับ เอ่อ เป็นหมุดหมายแล้วกันอ่า อย่างน้อยบ้านเราก็มีคนนำคอนเทนต์เกี่ยวกับดัชนีฮั่งเส็ง ที่มีหุ้นอยู่นั้นด้วยนะครับก็จะเป็นข้อมูลให้กับคนสนใจนะครับตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ